เขาก็ยังให้สมญานามทหารไทยว่าทหารผี นะทหารสยามในทหารผีฆ่าไม่ตาย
ครับ กลับสวัสดีครับอาจารย์คมครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดี
ครับวันนี้จะเรียนถามอาจารย์คม เป็นความรู้เกี่ยวกับก่อนที่จะเข้าวัตถุมงคลนะฮะวันนี้ที่เขาอ้อครับท่านอาจารย์คมมีพิธีอาบน้ำว่านนะอาจารย์ฮะ อาบน้ำว่านเห็นเขาว่า3 วันเนี่ยห้ามออกจากบริเวณเขาอ้อมีขั้นตอนค่อนข้างซับซ้อน การอาบน้ำว่านนี่เกิดขึ้นมาตั้งแต่เมื่อไหร่แล้วอาบน้ำว่านเพื่ออะไรครับท่านอาจารย์ครับ
สมัยอยุธยา มันกำเนิดตั้งแต่สมัยปลายอยุธยา
ครับ
เกี่ยวคงกระพันชาตรีโดยตรงเลย อาบว่านยากินว่านยา มันเป็นศาสตร์ของแต่ละภูมิภาค
ไปกับพี่
ถ้าทางภาคใต้เขาจะนิยมอาบว่านยากินเหนียวกินมัน
เห็นมีคำว่าข้าวเหนียวด้วยอาจารย์ข้าวเหนียวดำ
ข้าวเหนียวดำเขาเรียกกินเหนียว กินเหนียวกินมันกินมันนะกินน้ำมันงาน้ำมันงาเสก
อ๋อใช่ฮะใช่ฮะ
ตรงนี้เป็นศาสตร์ของทางใต้เขา
เกิดขึ้นมาตั้งแต่เมื่อไหร่
เพราะศาสตร์แต่ละภูมิภาคไม่เหมือนกันหรอก
ครับ
เพราะเขาอ้อนี่โอ้โหเขามีชื่อเสียงมาตั้งแต่โบราณโบราณแล้วนะ เป็นตักกศิลาแห่งภาคใต้
โดยตรงเลย
ถือเป็นตักกศิลาภาคใต้ เป็นศูนย์รวมของไสยศาสตร์
ของแต่ละภูมิภาค
ไสยศาสตร์เป็นสำนักไสยศาสตร์ที่ยิ่งใหญ่
ทางภาคใต้เขาจะนิยมอาบว่านยา
ตั้งแต่ท่านอาจารย์ทองเท่า ปรมาจารย์แห่งเขาอ้อ
ข้าวเหนียวดำ
แล้วก็มีผู้สืบสานมาตลอดอาจารย์เอียดเขาอ้ออาจารย์สิงห์เงิน
น้ำมันงาเสก
แล้วกระทั่งขุนพันธรักษ์ราชเดชอาจารย์ชุมชัยคีรีพวกนี้ สายเขาอ้อ
ศาสตร์แต่ละภูมิภาคไม่เหมือน
แล้วก็ยังมีชีวิตอยู่ก็น่าจะอีกสักสองสามท่านนะ
มีชื่อเสียงมาตั้งแต่
ก็อาวุโสแล้ว
เป็นตักกศิลาแห่ง
ก็ยังสืบทอดนะถือเป็นเจตนารมณ์ของครูบาอาจารย์ตั้งแต่โบราณ
เป็นศูนย์รวมของไสยศาสตร์
ก็ถือว่าดีนะ
ไสยศาสตร์เป็นสำนักไสยศาสตร์
รักษาศาสตร์ความเชื่อนี้เอาไว้ได้ ตั้งแต่ท่านอาจารย์ทองเท่า <coughs> สมัยก่อนมันก็ยังว่านะเรื่องของศึกสงครามนี่แหละ
แล้วก็มีผู้สืบสานมาตลอด
ศาสตร์วิชาเครื่องรางของขลังเนี่ยมันเกิดเพราะศึกสงคราม
เนี่ยขุนพันธรักษ์ราชเดช
เป็นหลัก
อาจารย์ชุมชัยคีรีพวกนี้
ช่วงใดที่บ้านเมืองไม่สงบมีภัยอันตรายอยู่เสมอ
อยู่ก็
และโดยเฉพาะช่วงศึกสงคราม
นะ
<coughs> จำเป็นที่จะต้องสร้างขวัญกำลังใจให้กับชาวบ้าน
ก็ยังสืบ
แล้วก็บรรดาไพร่พลหรือทหารอารมณ์ของครูบาอาจารย์ทั้งเกจิคณาจารย์ทั้งฆราวาสทั้งพระภิกษุสงฆ์
ถือว่าดี
พากันสร้างพระ
รักษา
เครื่องรางวัตถุมงคลต่างๆเพื่อจำหน่ายจ่ายแจกออกไป <coughs> สมัยก่อนมันก็ยังว่าเรื่องของศึกสงครามเป็นที่ประจักษ์เป็นที่ยืนยัน ศาสตร์วิชาเครื่องรางของขลัง
เหตุการณ์ไม่นานมานี้
ศึกสงคราม
โลกครั้งที่สอง
เป็นหลักเลยนะ
บรรดา
ช่วงใดที่บ้านเมืองไม่สงบมีภัยอันตรายอยู่เสมอเสมอ
พระเก่า
และโดยเฉพาะช่วงศึกสงคราม
ขลังต่างๆ
จำเป็นที่จะต้องสร้างขวัญกำลังใจให้กับชาวบ้าน แล้วก็บรรดาไพร่พลหรือทหารหารทั้งหลาย
ไม่ใช่เรื่องที่ว่ามโนจินตนาการ
เกจิคณาจารย์ทั้งฆราวาสทั้งพระภิกษุสงฆ์ก็จะพากันสร้างพระ
มันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริง แล้วก็เป็นที่ยอมรับไปทั่วโลก
สร้างเครื่องรางวัตถุมงคลต่างๆเพื่อจำหน่ายจ่ายแจกออกไป
นะ ยอมรับทั่วโลก แม้แต่บรรดาต่างชาตินะ
แล้วมันก็เห็นมีผลเป็นที่ประจักษ์เป็นที่ยืนยัน
เขาก็ยังให้สมญานามทหารไทยว่าทหารผี
แม้กระทั่งเมื่อเหตุการณ์ไม่นานมานี้ก็สงครามโลกครั้งที่สอง
นะทหารสยามเนี่ยทหารผี ฆ่าไม่ตาย นี่ต่างชาติเขาก็เชื่อ
บรรดาทหารไทยของเรา
แต่มีกลุ่มคนไทยกลุ่มเล็กๆที่ไม่ยอมเชื่อ
ที่พกพา พระเครื่องพระกุพระเก่าแม้กระทั่งเครื่องรางของขลังต่างๆติดตัวไป
แล้วก็โจมตีด้อยค่าของดีของบ้านตัวเอง ที่เราได้ยินกันทุกวันนี้แหละ
มันก็มีประสบการณ์ให้เห็นกันชัดเจน
นะ โลกทั้งโลกเขาเชื่อ
ไม่ใช่เรื่องที่ว่ามโนจินตนาการ
กลุ่มเล็กๆที่ไม่ยอมเชื่อ
ครับ
มันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริง
นะเพราะอะไรมันไม่ยอมลืมตา
แล้วก็เป็นที่ยอมรับไปทั่วโลก
ไม่ยอมเปิดหูไม่ยอมรับเหตุผล
นะ ยอมรับทั่วโลก
สงครามญี่ปุ่นเนี่ยนะ
แม้แต่บรรดาต่างชาตินะ
อีกสำนักหนึ่ง
เขาก็ยังให้สมญานามทหารไทยว่าทหารผี
ก็ หลวงพ่อคงบางกระพร้อมจากบางกระเบา
นะทหารสยามในทหารผี
เสื้อยันของ
ฆ่าไม่ตาย
ครับ
ท่านเนี่ย
นี่ต่างชาติเขาก็เชื่อ
กองทัพญี่ปุ่นสั่งซื้อนะจะบอกให้ในยุคนั้น
แต่มีกลุ่มคนไทยกลุ่มเล็กๆที่ไม่ยอมเชื่อ แล้วก็โจมตีด้อยค่าของดีของบ้านตัวเอง
สั่งซื้อผ้ายันจากเกจิไทยนะ จะเอาไปให้ทหารเขา
ที่เราได้ยินกันทุกวันนี้แหละ
ไม่ศรัทธาจะไม่สั่งหรอก
นะ โลกทั้งโลกเขาเชื่อ
เขาเชื่อเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือเปล่าไม่รู้แต่เขา
กลุ่มเล็กๆที่ไม่ยอมเชื่อ
ครับ
เห็นว่ามัน
นะเพราะอะไรมันไม่ยอมลืมตา
เหนียวจริงมันเหนียวจริงอะ
ไม่ยอมเปิดหูไม่ยอมรับเหตุผล
อย่างนั้น ก็สั่งซื้อมา ในยุคนั้นสมัยนั้นก็
สงครามญี่ปุ่นเนี่ยนะ
เสื้อยันเนี่ยผืนละ 1 บาท
<coughs> อีกสำนักหนึ่งก็
โอ้แพงนะฮะ
หลวงพ่อคงบางกระพร้อมจากบางกระเบา
ผ้ายันผืนละ50
นะ เสื้อยันของท่านเนี่ยกองทัพญี่ปุ่นสั่งซื้อนะจะบอกให้ในยุคนั้นนะ
ครับ
สั่งซื้อผ้ายันจากเกจิไทยนะจะเอาไปให้ทหารเขา
ไม่ศรัทธาจะไม่สั่งหรอก
เขาเชื่อเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือเปล่าไม่รู้แต่เขาเห็นว่ามัน
มันเหนียวจริง
เหนียวจริงนะเป็นอย่างนั้นเขาสั่งซื้อมา
ครับ
ในยุคนั้นสมัยนั้นก็ <coughs> เสื้อยันเนี่ยผืนละ1 บาท
โอ้แพงนะฮะสมัยก่อนแพง
ผืนละ 1 บาทนะ ผ้ายันผืนละ50 สตังค์
อืม
ผ้ายันแดงเนี่ยนะผ้ายันแดง
ครับ ครับครับ